หมุนหมุนให้สุดใช่ไหม
ใช่เราค่อยๆคลายออก
อ๋อคลายออก pressure หนึ่งบาร์
เนี่ยประมาณนั้น
นี่คือเอาตามความรู้สึกใช่ไหมหรือว่า
ไม่ครับเนี่ยครับอังแล้วไม่ให้เปียกเลยครับ เปียกครับ ไม่เยิ้มเลยครับ
ไหนขอดูนะ ก็เอาแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอะไรเงี้ย
ใช่เนี่ยมันมองเห็นเลยครับ
อืมเป็นละอองเฉย
ใช่ ถ้าเราจะพ่นจะคลายอีกก็ได้ ถ้าเราพ่นแล้วเรารู้สึกเอ้ยแม่งยังไม่
อาจจะพ่นเข้มขึ้นอย่างวันนั้นที่ที่พ่นที่ร้านให้อยากเข้มก็เข้มขึ้นหน่อย
เออ ใช่ครับ คลายนิดนึง เริ่มเปียกแล้วปะ ประมาณนี้
โอเค pressure pressure ตรงตรงตรงไหนนะตรงนี้เป็นหนึ่งบาร์ตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้นะหนึ่งบาร์นะ
พอ พอ บาร์ ครับ
โอเคครับ
แล้วเวลาเสร็จแล้วเราเซ็ตเสร็จปุ๊บอะเราคลายออกเลย รอหมุนเสร็จ
อ๋ออันนี้กลับมาก่อนไอ้จินกลับมาโอเค
อันนี้
เครื่องพร้อมแล้วครับ
อันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วนะ
อืม
เวลากดกา ถ้ามันรู้สึกมันเยอะไปเราไม่ต้องกดหมดก็ได้นะค่อยๆเรียงกา
โอเคเอาละตอนนี้จะใส่นี่ละใส่น้ำยาพร้อม
นี่เวลา